เปิดคำพูดหนุ่มกรรชัยฝากถึงสังคมเราต้องรณรงค์กันในเรื่องนี้ ในวันนี้ทางด้านของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรรายการชื่อดัง ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์อดีตตำรวจกราดยิงที่หนองบัวลำพูในรายการโหนกระแส ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สามสิบแปด ราย บาดเจ็บอีกหลายราย นับว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญสังคมและน่าหดหู่สุดๆ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่พี่หนุ่มได้ฝากถึงสังคมว่า เหตุการณ์วันนี้เราจะพูดไปข้างหน้า จะไม่กลับไปตอกย้ำความรู้สึกเดิมๆ หรือไปให้ค่ากับผู้ก่อเหตุ เพราะการนำเสนอชื่อใบหน้าผู้ก่อเหตุ จะทำให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบ เราต้องรณรงค์เรื่องนี้กันให้ได้ ชาวบ้านและผู้สูญเสียบอกไม่อยากเห็นภาพซ้ำๆ ฟังแล้วสะท้อนใจอยากจะฝากด้วยนะครับ